สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วงที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือช่วงเรื่องราวหรือว่าคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found นั่นเองสำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะครับ กลับไปฟังได้ตอนนี้พี่แฮมมีหลายคดีเลยนะครับที่ไม่ได้เอาไปเล่าในรายการ File Not Found File Not Found ถ้าใครไม่รู้จักนะครับผมผมเชื่อว่าน้อยคนมากนะที่ตามมาฟังของผมแล้วไม่รู้จัก File Not Found File Not Found เป็นรายการนะครับที่เล่าคดีฆาตกรรมในช่องของ Mission to Pluto ครับแต่ว่าบางคดีเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความไม่ลงตัวในการเอาไปเล่าในช่องหลักนะครับเช่นมันอาจจะสั้นหรือว่ามันอาจจะยังมีข้อมูลที่ต้องเช็คนะครับหรือว่าเป็นเป็น fake news อย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจผมก็จะนำมาเล่าในช่องของตัวเองแทนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีเพื่อนๆกัน ห้าพัน กว่าคนแล้วนะครับที่มา Subscribe ก็ต้อง ขอบคุณครับแล้วก็ดีใจมากๆเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังให้ผมเนี่ยนำเรื่องราวต่างๆมาเล่านะครับแต่อย่างไรก็ดีครับตอนนี้เนื่องจากยังบริหารเวลาได้ไม่ลงตัวนะครับแล้วก็อาจจะยังรู้สึกว่าสุขภาพการนอนยัง <laughs> อาจจะยังน้อยอยู่ดังนั้นพี่แฮมอาจจะยังไม่ได้มีการ fix วันนะครับว่าเออทุกๆวันไหนจะมาลงเรื่องราวที่ไม่ได้ลงใน File Not Found หรือว่าวันไหนจะเป็นเรื่องของเรื่องลี้ลับลึกลับกับตำนานนะครับตอนนี้หลักๆมีสองช่วงก่อนก็ยังไงจะพยายามเอามาลงให้เยอะที่สุดก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวหรือว่าคดีที่มาเล่าในวันนี้ต้องบอกว่าใครที่ชอบเกี่ยวกับ คดีที่มันดูหักมุมอ่าหรือว่าตอนจบเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าเชื่อเลยมันดูเป็นไปไม่ได้คดีนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นอยู่ในลักษณะนั้นถ้าเกิดใครเคยฟังตอนที่พี่ทำไลฟ์ใน Mission to Pluto นะครับจะมีเรื่องของคดีที่อยู่ๆผู้ชายสองคนเสียชีวิตไปโดยให้เหล่า podcaster ตอนนั้นมาช่วยกันทายสาเหตุใช่ไหมครับจริงๆคดีนี้เกือบจะเป็นคดีที่ผมเลือกไปเล่าแต่ว่าไปเจอคดีนั้นก่อนก็เลยเอาคดีนั้นไปเล่าแทนนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ฟังคดีที่ผู้ชายสองคนอยู่ๆเสียชีวิตก็กลับไปฟังได้ในช่องของ Mission to Pluto นะครับส่วนว่าใครวันนี้มาดูว่าเฮ้ยอีกคดีหนึ่งที่ไปทำว่ามัน twist หรือว่ามันหักมุมเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนจะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งครับว่าพี่แฮมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าก็อยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะแล้วก็ถอดบทเรียนนะครับไม่ให้มันเกิดกับคนที่เรารักหรือว่าตัวเราเองส่วนน้องๆอายุสิบแปดปีตอนนี้อาจจะไม่ได้โหดร้ายมากครับแต่ว่าก็ฝากชวนคุณพ่อคุณแม่ครับหรือว่าผู้ปกครองมานั่งฟังด้วยกันท่านจะได้ช่วยสอนเราไปด้วยเนาะแล้วก็จะได้มีเพื่อนนั่งฟังไปด้วยไม่เหงานะครับเหมือนกับพี่แฮมเล่าคนเดียวแบบนี้ก็เหงาๆเหมือนกัน เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นในปี สองพันแปด นี่เองครับที่เมืองลอฟตาแฮมเมอร์ครับประเทศสวีเดน ในเดือนกันยายนครับเป็นช่วงเย็นๆเลยอะของที่นั่นก็คืออากาศค่อนข้างเย็นหนาวแล้วก็มีหิมะตกด้วยแน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ในโซนยุโรปหรือว่า ประเทศที่แบบมีหิมะตกเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าท้องฟ้าในช่วงนั้นมันก็จะค่อนข้างมืดเร็วมากๆใช่ไหมครับแบบยังไม่ทันไรก็เริ่มมืดละวันนั้นครับ คุณอิกเกอร์มาครับเวสลันนะครับถ้าอ่านอ่านเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงอาจจะออกออกยากนิดนึงคือคุณอิกเกอร์มาคนนี้ครับอายุหกสิบแปดปีแล้วก็เป็นคุณตาเนี่ยกำลังรอภรรยาของเขากลับบ้านอยู่ แต่ว่ารอไปเท่าไหร่อะครับภรรยาก็ไม่กลับบ้านมาสักทียิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่อากาศมันก็เป็นไงครับมันก็ยิ่งเย็นใช่ไหมครับฟ้าก็เริ่มมืดมืดขึ้นมืดขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายคุณอิกเกมาครับก็รู้สึกร้อนใจครับก็เลยออกเดินตามหาภรรยาเขาครับว่าภรรยาเขาไปพลัดหลงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขาก็เดินไปทั่วๆครับไปทั่วเท่าที่บริเวณที่คิดว่าภรรยาของเขาจะไปได้คือต้องบอกว่าช่วงก่อนพลบค่ำอย่างนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยภรรยาของเขาก็มักจะจูงสุนัขเนี่ยไปเดินออกกำลังกายแถวๆบ้านนี่แหละหรือบางทีก็เพลินๆหน่อยครับก็เดินเลยไปแถวๆบริเวณป่าหรือว่าริมทะเลสาบคุณอิกเกอร์มาเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินก็ไปเท่าที่ทางที่เขาจะนึกออกว่าภรรยาเขาจะเดินไปได้ไหนที่ไหนบ้างใช่ไหมครับจนกระทั่งเขาไปเจอกับอะไรสักอย่างหนึ่งครับลักษณะเป็นเหมือนกองกองอยู่แถวๆทะเลสาบเนี่ยซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเขาพอสมควรเลยนะเขาก็รู้สึกโอ้โหมันไกลมากเลยเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวๆทะเลสาบเมื่อคุณอิกเกมาครับเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็ต้องพบว่ากองดำๆนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับแต่เป็นร่างของคุณอักเนสเวสลันนะครับก็คือวัยหกสิบแปดปีก็คือภรรยาของเขานั่นเองคุณอักเนสครับนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่ท่ามกลางกองหิมะครับโดยคุณอิกมาเนี่ยผู้เป็นสามีก็ตกใจครับตกใจสุดขีดเลยเขารีบเข้าไปจับตัวภรรยาครับแล้วก็ร้องเรียกเธอแบบสุดเสียงเลยแต่คุณอักเนสเนี่ยก็นอนแน่นิ่งครับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกลับมาเลย นั่นเองทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าเขาได้สูญเสียภรรยาไปแล้วนะครับคุณอิเกมาครับก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเนี่ยก็ทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่าคุณอักเนสครับได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆนะครับจากนั้นก็นำร่างของเธอเนี่ยไปทำการชันสูตรครับแล้วก็ตรวจสอบต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ลองสำรวจพื้นที่ครับเพื่อลองหาเบาะแสดูว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่จากสถานที่ที่เกิดเหตุต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับคือมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างธรรมชาติมากๆครับมันรายล้อมไปด้วยภูเขาครับมีทะเลสาบมีสิ่งมีชีวิตประเภทแบบพวกกวางมูสอะไรพวกนี้เยอะมากๆเลยตำรวจก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานไว้ต่างๆตามนี้ครับหนึ่งก็คือ อาจจะมีคนมาทำร้ายครับคุณอักเนสหรือเปล่านะเอออันนี้ก็คือจากการไปสอบปากคำของสามีแล้วก็เหล่าญาติรวมถึงเพื่อนบ้านทุกคนเนี่ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าคุณอักเนสเนี่ยเป็นคนน่ารักมากๆอัธยาศัยดี friendly เป็นมิตรใจดีพวกเขาบอกว่าต่อให้เป็นคนที่โหดร้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่มีทางอยากจะไปฆ่าคุณอักเนสแน่ๆครับยังไงเธอเป็นคนน่ารักดังนั้นบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่อยากจะเป็นศัตรูกับคุณอักเนสอย่างแน่นอนดังนั้นประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักต่ำมากๆนะครับว่าจะมีใครมาทำร้ายคุณอักเนส สอง ในเมื่อไม่มีคนอยากจะทำร้ายเธอหรือมันจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าคือจากสภาพแวดล้อมครับต้องบอกว่า นั่นก็เป็นไปได้ยากมากๆครับคือต่อให้เป็นหิมะที่อาจจะเกิดการลื่นได้เนี่ยแต่เอาจริงๆมันกลับไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บเลยครับอันเกิดจากอุบัติเหตุบนตัวคุณอักเนสแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นเรื่องอุบัติเหตุก็ดูจะเป็นอะไรที่มีน้ำหนักน้อยเหมือนกันเนาะดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าแล้วถ้าไม่มีคนฆ่าไม่ใช่อุบัติเหตุงั้นเกิดขึ้นได้ยังไงเพื่อนๆเดาสิครับว่าสุดท้ายตำรวจเขาคิดไปทางไหน สุดท้ายครับตำรวจได้กลับไปเพ่งเล็งที่คนคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเป็นคนที่คุณตำรวจสงสัยมากที่สุดนั่นก็คือคุณอิเกมานั่นเองก็คือสามีของเธอนั่นเองครับเหตุผลก็คือเขานี่แหละคือคนแรกครับที่พบศพคุณอักเนสและเป็นเพียงคนสุดท้ายนะครับที่ได้พบเจอเธอด้วยดังนั้นยังไงซะด้วยบริบทนี้ด้วยรูปการนี้ยังไงเขาก็คือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งของคดีนี้แน่นอนแต่ตัวคุณอิเกมาเองครับก็ได้ปฏิเสธอย่างเต็มที่เลยเขาบอกเฮ้ยตัวเขาไม่มีแรงจูงใจในการที่จะฆ่าภรรยาตัวเองเลยนะซ้ำร้ายครับภรรยาเขาเนี่ยคือเพื่อนเพียงคนเดียวที่เขาเหลืออยู่นะแล้วเขาจะไปฆ่าภรรยาที่เขารักมากทำไมแต่ในเมื่อตำรวจครับยังไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้เขาจึงได้ทำการฝากคุมขังคุณอิเกมาไว้นะครับที่สถานีตำรวจเพื่อรอสอบปากคำแล้วก็ป้องกันไม่ให้คุณอิเกมาเนี่ยหลบหนีเป็นเวลาสิบวันครับก็เรียกว่าไปอยู่กับคุณตำรวจเลยถูกฝากขังไว้ แต่สิบวันผ่านไปครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมามัดตัวคุณอิเกมาได้อยู่ดีเนาะ ดังนั้นครับมันก็เลยไม่มีอะไรบ่งบอกครับว่าคุณอิเกมาเนี่ยจะเป็นฆาตกรหรือว่าคนร้ายแต่ในเมื่อคุณอิเกมาได้กลับสู่บ้านเนี่ยดูเหมือนทุกๆอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆคือเหล่าเพื่อนบ้านครับที่เคยรักกันดีอยู่ข้างๆบ้านกันดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีเขามีมุมมองที่เปลี่ยนไปครับถึงทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงไปที่คุณอิเกมาได้เนาะแต่ทุกคนก็มีความรู้สึกเป็นไงครับหวาดระแวงใช่ไหมครับแล้วก็ส่งสีหน้าแปลกๆครับลักษณะเหมือนกับเขานั่นแหละคือฆาตกรร้ายผู้ฆ่าภรรยาของตัวเอง และความกดดันเหล่านี้ครับบรรยากาศเหล่านี้มันทำให้ตัวคุณอิเกมาเองเนี่ยรับไม่ได้ครับทนไม่ไหวสุดท้ายเขาก็ต้องย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นนะครับแต่คดีนี้มันก็ใช่ว่าถูกปิดใช่ไหมครับเพื่อนๆทางตำรวจเองเนี่ยก็พยายามที่จะค้นหาคำตอบครับว่าเฮ้ยสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณอักเนสกันแน่เนี่ยอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิต แต่แล้วครับมันก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เกิดขึ้นครับเพื่อนๆเมื่อมันมีการส่งผลวิเคราะห์ทางนิติเวชนะครับที่พบบนศพของตัวคุณอักเนสครับโดยรายงานเนี่ยระบุว่าบนศพเนี่ยมีขนครับแล้วก็มีน้ำลายของกวางมูสอยู่ด้วย คำถามคือข้อมูลเหล่านี้สำคัญยังไงมันสำคัญมากครับเพื่อนๆเพราะว่าข้อมูลนี้ได้ถูกส่งไปยังนักวิเคราะห์คดีนะครับแล้วก็ตำรวจสืบสวนต่างๆและสุดท้ายครับพวกเขาก็พบฆาตกรตัวจริง ฆาตกรตัวนั้นก็คือเจ้ากวางมูสนั่นเองครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเอาจริงๆแล้วถ้าใครเนี่ยที่เคยดูสารคดีสัตว์โลกหรือว่าเคยมีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ากวางมูสดีเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยกวางมูสเป็นสัตว์ที่ขี้อายมากนะครับพอเวลาเขาเจอคนเนี่ยมันจะวิ่งหนีตลอดไม่มีทางเลยที่กวางมูสจะวิ่งเข้ามาทำร้ายคนครับแต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลงไปสืบค้นหาข้อมูลเนี่ยก็พบว่า ในวันที่คุณอักเนสครับเสียชีวิตเนี่ยได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับเขาได้ทำการหมักเหล้าแอปเปิลครับไว้ในสวนแล้วพวกเขาก็คาดว่ามันมีเจ้ากวางมูสตัวฆาตกรตัวนี้แหละครับบังเอิญไปดื่มเข้าครับและแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเหล้าเนี่ยต่อให้เป็นกวางมูสก็เป็นไงก็เมาได้เหมือนกันแล้วก็นับว่าเป็นเคราะห์ร้ายมากๆครับที่เจ้ากวางมูสขี้เมาตัวเนี้ยดันไปเจอกับคุณอักเนสเข้านะครับแล้วพอเจอเสร็จเนี่ยด้วยอาการที่มันมึนเมาก็เข้าใจผิดคิดว่าคุณอักเนสเนี่ยเป็นศัตรูนะครับแล้วก็พุ่งเข้าทำร้ายคุณอักเนสจนถึงแก่ชีวิตนั่นเอง เมื่อข้อสรุปออกมาแบบนี้ครับเรื่องมันก็ดูเหมือนจะจบใช่ไหมครับแต่มันไม่จบครับเพราะว่ามันได้มีอีกหนึ่งผู้เสียหายแล้วคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือคุณอิเกมานั่นเองครับเพื่อนๆยังจำได้ใช่ไหมครับเขาได้ทำการฟ้องร้องตำรวจจากสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเสียหายครับจากการที่แบบเหมือนตำรวจไร้ความสามารถในการสืบสวนประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่โหอยู่ๆไปจับเขาฝากขังไว้ตั้งสิบวันตลอดจนทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับจนเขาเนี่ยต้องย้ายถิ่นฐานนี้ออกไป สุดท้ายครับคุณอิเกมาก็ได้กล่าวกับสื่อครับว่าผมและครอบครัวเนี่ยเหมือนเพิ่งผ่านฝันร้ายที่สุดในชีวิตมาแต่ว่าตอนนี้นะข้อมูลนะครับก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาครับว่าผลการฟ้องร้องของคุณอิเกมาเนี่ยจะชนะตำรวจหรือเปล่าแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตอนจบออกมาก็เซอร์ไพรส์มากๆครับใน หนังสือพิมพ์ที่ไปอ่านเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าทวิสต์กันเลยทีเดียว คือโอ้โหตามสืบกันตายว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยทุกคนตราหน้านะว่าสามีเนี่ยฆ่าภรรยาแน่ๆ เพื่อนบ้านก็ฟันธงสื่อต่างๆก็ฟันธงพอสุดท้ายมันก็คือหนึ่งในอุบัติเหตุนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่แบบโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆครับที่กวางมูสจะทำร้ายมนุษย์นะครับ มีเรื่องนึงที่อยากจะแชร์เพื่อนๆก็คือเรื่องของสัตว์ที่ทำร้ายคนจนเสียชีวิตนี่แหละ ผมก็เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลมาเนาะว่าเฮ้ยถ้ากวางกวางมูสไม่ใช่สัตว์ประเภทที่จะทำร้ายคนแล้วสัตว์ประเภทไหนล่ะที่ทำร้ายคนมากที่สุด ก็เลยไปได้ข้อมูลครับจากทาง ซีเน็ต มา อันดับหนึ่งครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครเคยศึกษาเรื่องนี้มาก็น่าจะพอเดากันได้เนาะ นั่นก็คือเจ้ายุงร้ายนั่นเองครับ ยุงนี่แหละครับที่เป็นสัตว์ที่ฆ่ามนุษย์มากที่สุดนะครับ เออเยอะมากๆเลย หนึ่งล้านคนนะครับต่อปีก็เยอะสุดๆครับ อันดับสองเนี่ยพอดีเขา categorize เอ่อก็คือแบบจัดหมวดหมู่ของมนุษย์ด้วยกันเองเป็นสัตว์ด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าคนนี่แหละฆ่ากันเองนะครับ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายต่อปีครับ อันดับสามก็คืองูครับ งูอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน รายต่อปี ซึ่งแอบบอกนิดนึงครับว่า สัตว์ที่ผมกลัวมากที่สุดก็คืองูนี่แหละครับ โอ้โหเรียกว่าเห็นเห็นไม่ได้ครับ เห็นคือวิ่งหนีเลยครับ ก็เห็นทันทีไม่คิดชีวิตนะครับสำหรับงู อันดับสี่ครับไม่น่าเชื่อก็คือจะเป็นน้องหมานะครับ น้องหมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน รายต่อปีครับ และสุดท้ายก็คือโอ้โหอันนี้อ่านชื่อออกยากมากครับ อ่านออกออกเสียงประมาณว่า Sessify หรือว่า Sissify ประมาณนี้ คือไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆว่ามันคือตัวอะไร คือมันฆ่าคนได้ปีละหมื่นคนต่อปีก็เยอะพอสมควรนะ เขาบอกว่ามันเป็นแมลงวันชนิดหนึ่งครับ ที่พบในแถบทวีปแอฟริกาครับ โดยเฉพาะในเขตชนบทในทุ่งหญ้าสวรรณาในโซนซาฟารีอะไรพวกนี้ครับ แมลงวันตัวนี้โชคดีมากที่มันยังไม่มีในประเทศไทยเนาะ ทำให้มันไม่มีชื่อภาษาไทยครับ แต่แมลงวันตัวนี้ก็คือมีขนาดใหญ่ให้เราจินตนาการว่าตัวใหญ่ คือตัวมันประมาณ หกถึงสิบห้า มิลลิเมตรเลย ใหญ่กว่าแมลงวันบ้านเราพอสมควรเลยครับนอกจากนี้มันยังร้ายนะครับกว่าแมลงวันบ้านเรามาก เนื่องจากมันสามารถที่จะกินเลือดคนได้ครับ หรือว่ากินเลือดสัตว์ได้ด้วย โดยมันเนี่ยจะพุ่งเป้าไปหาเหยื่อครับ แล้วก็เอาปากเนี่ยดูดเลือดขึ้นมา แล้วก็มักจะออกหากินในช่วงกลางวันครับ แหล่งที่มันชอบอยู่ก็คือบริเวณพุ่มไม้หรือใกล้กับฝูงสัตว์ โดยที่คนที่ถูกกัดเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเจ็บปวดมาก เขาบอกว่ามันเจ็บกว่ายุงกัดหลายเท่ามากๆ ดังนั้นคนทุกคนนะครับที่โดนเจ้าแมลงวันประเภทนี้กัดเนี่ยก็จะรู้ตัวครับ เพราะมันจะเจ็บปวดมาก นอกจากนี้ครับมันยังเป็นพาหะของเชื้อโปรโตซัวนะครับที่ทำให้เกิดโรคที่เราเรียกว่า African Sleeping Sickness ครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือโรคไข้เหงาหลับนั่นเอง คำถามต่อไปก็คือโรคไข้เหงาหลับเนี่ยมันคืออะไร เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าในโลกใบนี้เรายังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นพอมาหาข้อมูลมาทำข้อมูลอย่างเงี้ยมันทำให้เราอยากรู้ขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ความรู้เหล่านี้มันประกับแบบเหมือนประดับหัวเราอะครับ ให้เราเนี่ยมีความรู้ใหม่ๆขึ้นทุกวัน มันเหมือนว่าเล่ารายการฆาตกรรมเนาะไปๆมาๆกลายเป็นรายการวิชาการอ่ะก็ไม่เป็นไรครับกลับมาที่โรคไข้เหงาหลับกันดีกว่าโรคไข้เหงาหลับครับมีอยู่สองแบบเออก็คือถ้าติดเชื้อทางประเทศแถบเคนยาแทนซานแทนซาเนียอะไรพวกเนี้ยมักจะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า East African Sleeping Sickness ครับโรคนี้จะมีความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีอาการภายใน หนึ่งถึงสิบสาม สัปดาห์หลังถูกกัดโดยแผลเนี่ยจะเป็นสีดำๆครับบริเวณที่ถูกกัดแล้วก็จะเริ่มมีไข้สูงปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวมีผื่นต่อมน้ำเหลืองก็จะเริ่มโตแล้วก็มีอาการทางระบบประสาทครับเช่นอยู่ๆก็ซึมขึ้นมาหรือว่ามีความผิดปกติในการหลับความรู้สึกตัวอะไรเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆจนบางคนเนี่ยครับเกิดอาการโคม่าจนเสียชีวิตได้เลยเนาะก็โหยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยโดนแมลงวันกัดก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ ส่วนถ้าติดเชื้อในอีกแถบหนึ่งครับอีกประเภทหนึ่งก็คือแถบตะวันตกของแอฟริกาก็คือ West African Sleeping Sickness นั่นเองอาการก็จะค่อยเป็นค่อยไปครับระยะฟักตัวก็จะนานเป็นเดือนหรือเป็นปี ก็อาจจะไม่ค่อยจำเพาะนะครับก็จะเป็นไข้เป็นเป็นหายหายปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะต่อมน้ำเหลืองโตครับแล้วก็มีอาการประสาทได้เช่นกันแต่ว่าจะไม่รุนแรงนะครับแบบประเภทของทางแถบตะวันออกนะครับก็มีอยู่สองประเภทเนาะ อย่างไรก็ดีครับโรคนี้ยังไม่พบในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเราเนาะที่ไม่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเจออะไรที่มันแปลกประหลาดไปมากกว่านี้ก็เรียกว่าวันนี้ครับนอกจากได้ข้อมูลทางอาชญากรรมนะครับได้รู้คดีอะไรที่มันแปลกๆแล้วเรายังได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่เป็นความรู้ด้วยก็หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found แบบนี้ก็แวะเข้ามาติดตามช่องของพี่แฮมได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามขยันลงเรื่อยๆและกันสลับกับช่วงของ ลี้ลับลึกลับกับตำนานเป็นไงล่ะครับมีแค่สองช่วงยังจำช่วงของตัวเองไม่ค่อยได้เลยนะครับยังไงก็ขออภัยกับคนสูงอายุด้วยใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะครับมีผีๆให้พอขนลุกนิดหน่อยก็ไปรอติดตามฟังได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลงสลับอย่างนี้แหละคดีครั้งหนึ่งเรื่องลึกลับครั้งหนึ่งมีคดีไหนที่อยากจะฟังนะครับก็ส่งมาให้พี่แฮมได้ไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ลงใน YouTube ก็ได้ครับเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกๆคนเลยนะส่วนคดีไหนที่แบบมันเด็ดนะครับแล้วก็ น่าทำแบบยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่าใน File Not Found แล้วกันแต่ว่าคดีไหนที่ข้อมูลอาจจะยังไม่ได้ยาวมากพอแล้วก็อาจจะยังต้องการข้อมูลอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะหรือกำลังรอคดีความอะไรอยู่ก็ถ้าอยากจะมาเล่าก็เดี๋ยวจะมาเล่าในช่องนี้ยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะวันที่ผมอัดเนี่ยต้องบอกว่าโควิด สิบเก้า มันกลับมา น่ากลัวแบบน่ากลัวมากๆเลยครับพี่แฮมก็เป็นห่วงทุกคนแล้วก็เป็นห่วงตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับว่าเออก็พยายามไม่ไปอยู่ในที่เสี่ยงดูแลสุขภาพนะครับย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งอะไรที่เสี่ยงมากก็อย่าออกไปละกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ